เปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่ๆมันก็จะเพี้ยนนะครับเป็นเรื่องปกติ อ่าแล้วลองดีดดูอีกที เล่นไปตั้งไปเล่นไปตั้งไปเรื่อยๆมันก็จะรำคาญซึ่งวิธีที่ผมใช้เนี่ย นะครับมันก็ถือว่าเป็นทริคทริคหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ผลนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามนะครับซึ่งคำถามนี้นะครับมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะแยะนะครับว่าทำไมนะครับเราเปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่ๆเนี่ยทำไมมันถึงเพี้ยนบ่อยเหลือเกินนะครับก็จริงๆแล้วนะครับสายกีตาร์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเข้าไปแรกๆแล้วนะครับมันก็เหมือนเชือกนะครับโดนขึงให้ตึงก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราดีดไปเรื่อยๆนะครับ ดีดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการหย่อนนะครับซึ่งระยะเวลานะครับของมันเนี่ยแรกๆเนี่ยมันอาจจะต้องตั้งสายบ่อยหน่อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนสายนะครับให้ดูเลยแล้วก็จะบอกวิธีการแก้เบื้องต้นนะครับว่าเราควรที่จะแก้ไขยังไงนะครับวันนี้นะครับผมเอา Umeda เอส ที สิบ นะครับมาลองเปลี่ยนสายนะครับใส่สายของ Ziko นะครับ DNF ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับก็คือเบอร์สิบนะครับเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนสายแล้วก็ บอกนะครับถึงสาเหตุว่าทำไมเปลี่ยนสายแรกๆแล้วมันถึงเพี้ยนนะครับแล้วก็วิธีแก้เบื้องต้นโอเคเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนสายกันเลยนะครับครับผมวิธีการเปลี่ยนสายของกีตาร์ไฟฟ้านะครับก็ ใกล้เคียงนะครับคล้ายๆกับวิธีการเปลี่ยนสายของกีตาร์โปร่งนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปนะครับการเปลี่ยนสายของกีตาร์โปร่งไปแล้วนะครับ มันจะแตกต่างกันที่การเปลี่ยนสายของกีตาร์โปร่งนะครับหมุดจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าถ้าเป็นทรง Strat ธรรมดานะครับส่วนมากนะครับจะร้อยจากด้านหลัง นะครับตรงนี้นะครับตรงมันจะมีรูอยู่นะครับเป็นบล็อกของมันอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ร้อยจากด้านหลังขึ้นมานะครับ โอเคนะครับตรงแล้วนะครับลองดีดดู โอเคถ้าเราดีดอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่เพี้ยนมากสำหรับคนที่เล่นแค่คอร์ดนะครับแต่ว่าคนที่มีปัญหาเนี่ยที่ถามมานะครับที่เพี้ยนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราเปลี่ยนสายเสร็จแล้วนะครับสายมันยังไม่ได้ยืดตัวยังไม่ได้คลายตัวคือความยืดของมันยังไม่คงที่ถ้าเราไปเล่นแบบดันสายนะครับ อ่าแล้วลองดีดดูอีกที เนี่ยอันนี้ก็คือจะเพี้ยนนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ผมจะบอกนะครับที่ผมใช้ประจำนะครับตอนหลังเปลี่ยนสายเสร็จตั้งสายแล้วนะครับ ผมจะใช้วิธีดึงสายนะครับ ก็คือค่อยๆดึงนะครับ ไม่ต้องดึงแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ค่อยๆดึงให้รู้สึกตึงมือนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าดึงทุกสายนะครับ หรือบางคนนะครับถ้าไม่ได้ดึงแบบนี้นะครับ ก็คือก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปตั้งไปเล่นไปตั้งไปเรื่อยๆ มันก็จะรำคาญหน่อยนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่าสายมันยังไม่ได้คลายตัวนะครับ โอเค แล้วเราก็ตั้งสายอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับสรุปแล้วนะครับเอ่อเปลี่ยนสายกีตาร์ใหม่ๆนะครับมันก็จะเพี้ยนนะครับเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันเป็นเรื่องของการคลายตัวของสายนะครับเนื่องจากการยืดหยุ่นของสายเนี่ยมันยังไม่คงที่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องใช้วิธีการดึงสายขึ้นมานะครับซึ่งเขาเรียกกันว่านวดสายกีตาร์นั่นเองนะครับเรื่องนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็ ต้องเจออยู่แล้วแล้วก็สงสัยด้วยนะครับซึ่งวิธีที่ผมใช้เนี่ย นะครับมันก็ถือว่าเป็นทริคทริคหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ผลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ถามกันมานะครับแล้วก็สงสัยกันมานะครับก็ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงถ้าสงสัยนะครับหรือมีอะไรอยากจะถาม อยากให้เราทำคลิปนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้ามีอันไหนน่าสนใจนะครับเราก็จะมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ